วันนี้ มากับ น้องเต้ยนะครับผมมาเช็คตู้แช่สแตนเลส4ประตูนะครับ ประมาณนี้ครับ เอา
สวัสดีครับ ชื่อเตอร์เทคนิคสุราษฎร์ครับผม
ชัดๆชัดๆโอเค นะครับ ก็เข้ามา ทดสอบนะครับ ตู้แช่นะครับ ก็มาก็เสียบปลั๊กก็ ประมาณนี้นะครับ ได้ 7.4 องศา โอเค องศาไม่ถึงครับขาดอยู่นิดเดียว ครับ ก็ก่อนอื่น ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันด้วยนะครับ ขออนุญาต เอา เกจ อิมพีเรียลขึ้นมา เกจอิมพีเรียลครับขออนุญาต เราใช้แสงสีเสียง ระบบแสงสีเสียงดูไม่เห็นดูไม่ชัด ดูไม่ชัด โอเคชัดขึ้น โอเค เกิดขึ้นมา น้ำยา R404 นะครับ 404A นะครับ ดูเทที่ประตู ได้เท่าไหร่ ได้15ครับ15โอเคตู้แช่ที่ประตูได้15น้ำยา R404 โอเคน้ำยาไม่พอ เติมเข้าไปเลยนะครับเติมเข้าไปอีกนะครับ โอเคนะครับได้15โอเค ที่หน้าจอได้ 7.5 นะครับ เราต้องการองศาลงบาประมาณ3องศา2องศานะครับ น้ำยา15 ต้องการเพิ่มนะครับเดี๋ยวเติมน้ำยาเพิ่มนะครับผม ก็ของระบบระบายด้านในโอเคไหม ก็โอเคอยู่พัดลมหมุนอยู่นะครับ พัดลมหมุนนะครับเรียบร้อยนะพัดลมหมุนเรียบร้อยนะครับ ครับโอเค พัดลมด้านในหมุนคอยร้อนหมุนรอบโอเค ซีล ก็สภาพพอใช้งานได้นะแต่น่าจะต้องเปลี่ยนแล้วซีล ยางนะครับยางสภาพไม่สมบูรณ์แล้วก็หลุดแล้วครับหลุดแล้วนะครับ น่าจะต้องเปลี่ยนยางครับ น่าจะต้องเปลี่ยนยางต่อไปข้างหน้า โอเค นี่ครับหลุดร่อนแล้ว โอเค ครับ ก็เดี๋ยว เติมน้ำยานะครับขาดอยู่นะครับน้ำยาขาดอยู่ น้ำยา R404 นะครับ น้ำยาวัดได้10 15นะครับเติมไม่ได้ ประมาณ18ครับ18 19 20ประมาณนั้นครับ24ถึง24 18ถึง24นะครับต้องได้ประมาณนั้นนะครับโอเคขอบคุณครับ ก็พอเป็นแนวทางให้เพื่อนๆ ตรวจเช็คนะครับ ก็คือเติมน้ำยาเพิ่มนะครับ โอเคขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ 10 องศา